สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อนี้ จะพาพี่น้องมาเก็บหมากปาล์มแห้งนะครับ ซึ่ง ผมจะนำ ไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ในการที่จะก่อไฟดังไฟ หรือภาษาบ้านผมเอื้อนว่าเอาไปอ้อยไฟนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น เชื้อเพลิงได้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมนำกันนะครับ เดี๋ยว ก็จะมีการ จุดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันใส่ อ้อยไฟใส่ก่อไฟได้ดีบ่เป็นเชื้อเพลิงได้ดีบ่ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมนำกันครับ ครับผมนี่คือต้นปาล์มนะครับ ที่อยู่ บริเวณหลังบ้านผมนะครับมีอยู่ต้นเดียว เป็นหมากหลายนะครับ แต่ว่าก็บ่เคยได้ตัด ทลายหรือว่าตัดแซงออกนะครับ ตัดที่มันเป็นหมากเป็นผลที่หมากที่ผลนะมันสุกมันแก่เราก็บ่ได้ตัดออกจักเทื่อ ก็ปล่อยมันแห้งคาต้นนะครับบ่ได้ไปขาย นี่ครับหลายเงาหลายทลายเลยนะครับ ผม แห้งคาอยู่นี่เดี๋ยวผมจะเก็บไปเฮ็ดเชื้อเพลิงครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเก็บนะครับ เดี๋ยวจะก่อนที่จะพาพี่น้องเก็บ ผมให้เบิ่ง ส่วนที่เป็นดอกนะครับ ดอกที่ออกมาใหม่นะครับ นี่คือดอกนะครับ ส่วนนี้กำลังเป็นดอก ที่เกิดมาใหม่นะครับอยู่บ่โดนก็คงจะติดมาติดผลครับผม บางอันก็เป็นดอกตัวผู้ก็มีนะครับ ก็คือบ่มีหมากมีผล นะครับ เพราะว่าเป็นดอกตัวผู้แต่ว่าอันนี้บ่มั่นใจนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นดอกไม้อยู่ มีหลายนะครับฝั่งนี้ก็มีครับผมเนี่ย อีกหลายนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะพาพี่น้องเก็บครับ นี่ครับหมากที่มันหล่นนะครับ ที่ผมบ่ได้ ก็คือบ่ได้เก็บบ่ได้ตัดทลายมันออกนะครับ ก็ปล่อยมันแห้งคาต้นเลย บัดที่นี่มีคนว่าเอาไปเฮ็ดอ้อยไฟเอาไปก่อไฟ เป็นเชื้อเพลิงนะครับ ดีว่าซั่นผมก็เลยไปทดสอบเบิ่ง ก็ดีคือเพิ่นว่านะครับบัดนี้ผมก็เลยสิเก็บไว้ นะครับ ก็คือ ใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะบ่ได้ตัดขาย เนื่องจากว่ามีแค่ต้นเดียว มีต้นเดียวนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่าเป็นหมากหลายหมากดกนะครับ ผมเนี่ย ก็แม่นครับเนี่ย กำลังแห้งครับ แห้งคักเราก็มีนะครับเนี่ย มา หลายนะครับ นี่ครับ แห้งเลยครับ นี่ หมากที่มันแห้งนะครับ บางอันก็กำลังเกิดใหม่นะครับเนี่ย นี่ อันนี้สามารถที่จะเพาะเป็นพันธุ์ได้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก้อนๆนะครับ ว่าปาล์มต้นนี้ เป็นปาล์มที่ผมเอาเม็ดพันธุ์มาจากหลังบ้านอีกที่นึงนะครับ แล้วก็มาทิ้งไว้ในบ้าน มันเกิดขึ้นมาเองนะครับโดยที่บ่ได้บำรุงหยังครับเพราะว่าหม้องนี้ เป็นจุดที่น้ำจากการชะล้างล้างถ้วยล้างชามนะครับไหลมา ก็เลยมีน้ำสมบูรณ์นะครับปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ออกมาติดมาติดผลดีครับฉะนั้นแล้วบ่จำเป็นต้องว่า ไปหาสายพันธุ์ที่มันดีๆนะครับคันอยากปลูกก็คือสามารถที่จะเอา พันธุ์ตรงนี้นะครับไปปลูกเรื่อยๆนะครับไปเพาะเรื่อยๆ ขอเพียงแต่ว่าดูแล ใส่ปุ๋ยมีน้ำหดให้มันก็ออกมาออกผลได้นะครับ ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันบอกไปซื้อมานะครับต้นละร้อยกว่าบาท แล้วก็มีการรับประกันว่าเป็นปาล์มตัวเมีย ติดหมากติดผล หลังจากปลูกสามปี อันนั้นก็คือตามอาจจะเป็นตามหลักวิชาการนะครับแต่ว่าตาม หลักวิชาผมนี่ นี่ครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับบ่จำเป็นต้อง ไปคัดสรรพันธุ์อย่างนะครับแค่เอาในวานใบถิ่มใบเกิดขึ้นมากับมีหมากครับ อันนี้นะครับแห้งๆก็เสียนะครับเก็บไว้ เก็บใส่ตะกร้าไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะจุดให้เบิ่งพร้อมนะครับว่ามันได้ผลดีบ่ หลายคนอาจจะ รู้แล้วนะครับรู้แล้วก็เบิ่งนำกันคือเก่าแหละครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังบ่รู้ว่ามันเป็น เชื้อเพลิงชั้นดีนะครับ จุดไฟติดง่ายนะครับแล้วก็ติดดีพร้อมนะครับ ก็ผู้ใดที่เคยใช้เตาถ่านนะครับ เวลาเฮาสิปิ้งสิย่างนะครับแบบบ้านๆเราก็ใช้เตาถ่าน ก็จะ มีความรำคาญในการก่อไฟนะครับ บางคนบอกว่าโอ้ก่อไฟติดยากนะครับ ลองเอาหมากปาล์มแห้งนี่ไปเป็นเชื้อเพลิงลองเบิ่งนะครับ เป็นตัวอ้อย ภาษาอีสานมาผมว่าเป็นแนวอ้อยไฟ นะครับเอานี่ไปจุดปั๊บแล้วก็เอาไม้ฟืนน้อยๆมาใส่ แล้วก็เติมถ่านเข้าไปนะครับติดดีติดเร็วนะครับ ลุกบึ้มๆเลยนะครับนี่ หมากปาล์มนะครับ ปลูกทิ้งไว้ บ่คิดว่าจะได้ประโยชน์นะครับก็มีประโยชน์ในการ ก่อไฟอยู่นะครับผม อันนี้ก็แม่นนะครับ หมากแห้งคาต้นนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะจุดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าได้ผลคือเว้าบ่ หรือว่ามีแค่ราคาคุย <laughs> อ่ะ ช่วงท้ายคลิปนะครับพี่น้องจะได้เบิ่งการพิสูจน์ จุดให้เบิ่งนะครับว่ามันได้ผลดี กับการก่อไฟดังไฟอ้อยไฟบ่นะครับ การเก็บแบบนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าบางครั้งบางคราว อาจจะมีแมงงอดขี้เข็บนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอะไรคือแมงงอดอะไรคือขี้เข็บนะครับมันเป็นภาษาท้องถิ่นเป็นภาษาอีสานบ้านผมครับ ขี้เข็บนะครับภาษากลางก็คือตะขาบ อาจจะมีตะขาบตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับ ซุกซ่อนอยู่แถวนี้นะครับต้องก่อนระมัดระวัง อะไรคือแมงงอดนะครับ แมงงอดภาษากลางก็คือแมงป่องนะครับ คันทิกตอนเนี่ยโอ้ยนะครับปวดแห้งโดยเฉพาะผมนี่ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะแพ้นะครับ เพราะว่าโดนๆถึกตอดเทื่อนึง ล่าสุดมาหลายปีที่แล้วถึกตอดยังมาเคลื่อนนะครับ นอนแทบบ่ได้นะครับ ปวดแห้ง บวมไปเบิดนะครับ ฉะนั้นแล้ว ขันต้นแบบนี้ก็จะมีแมงงอดมีขี้เข็บซุกซ่อนอยู่นะเราก็ระมัดระวังเอานะครับผม ค่อยๆเก็บไป เบิ่งชวนลงกันครับผม สำหรับผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แน่กันแล้วกัน นะครับ บางครั้งบางคราวก็มีคลิปไปหาเห็ดเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้ก็ เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับการเห็ดก็สิเป็นเห็ดบดเห็ดแห้ง เห็ดป่าธรรมชาติเห็ดละโงกเห็ดนั้นก็ต้องรอหน้าฝนต่อไปครับ แล้วก็จะมีช่วงนี้ก็จะเป็นเขาป่าเขาดง หาซ่อนหาญี่ปุ่ม หาปูหาปลา หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ ก็ฝากไปกำลังแรงใจให้ ESAN BANPA STORY เนี่ยก็แล้วกันครับ บางส่วนมันบ่ได้เอาออกมาตากไว้นะมันอยู่ในเหงามัน มันก็จะซุ่มๆแนวเราก็เก็บไปตากนะครับ ตากให้แห้งแล้วก็เอามา ใส่ถุงไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นเชื้อเพลิง ครับเวลาเราก่อไฟดังไฟ ก็ซอยได้ดีนะครับ ในด้านของการเป็นเชื้อเพลิง สั้นดีเลยนะครับสำหรับหมากปาล์มแห้งครับ อีกเท่าไรเนี่ยนะครับหมากก็เริ่มแห้งแล้ว หลายทะไลนะครับ หลายแซง บ้านผมเอิ้นเป็นแซงนะครับ หลายเงาหลายทะไลหลายแซงนะครับ พี่น้องในเบื้อง นี่นะครับ หมากแห้งอย่างนี้นะครับ จุดไฟติดดี หลายนะครับ เก็บเบิดต้นนี่ผมว่ามันได้เป็น สอบปุ๋ยพุ่นแล้วครับ นี่ ส่วนก็ยังไม่แห้งนะครับ แบบนี้ หมากใหญ่นะครับ แต่เราต้องบอกว่ายังไม่แห้งเต็มที่นะครับ เราก็เอาไปตากแดดให้มันแห้งนะครับ แล้วค่อยมาเป็นแนวเป็นเชื้อเพลิง ไฟไฟนะครับ ตอนนี้เกือบเต็มตาแล้ว เก็บให้ได้เต็มตานี้พอนะครับเมื่อนั้นค่อยเก็บอีกครับ ครับผมตอนนี้เก็บได้เตรียมตะกร้าแล้วนะครับ เตรียมตะกร้าพอดีนะครับ นี่คือส่วนที่เป็นหมากแห้งนะครับ บางส่วนก็ยังไม่แห้งสนิทนะครับ ก็ต้องมันนำไปตากแดด ให้มันแห้งๆนะครับ แล้วค่อยไปเป็น เชื้อเพลิงนะครับ นี่คือหมากปาล์มนะครับ มีปาล์มต้นนึงอยู่หลังบ้านนะครับ เกิดเองนะครับ คือนำในมาจาก หลังบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีสวนอยู่หลังบ้านแล้วก็ผมนำหมากสุกหมากอย่างมา เอาไว้ในเขตหัวบ้านนะครับ เกิดเองนะครับ ก็เลยปล่อยไว้จนเป็นต้นใหญ่จนเป็นหมากเป็นผลนะครับ อันนี้คือหมากที่บ่ได้สับออกจาก ลำต้นออกจากต้นนะครับ ปล่อยแห้งคาต้นนะครับมื้อนี้ก็เลยมา เก็บเอาเพชรเชื้อเพลิงนะครับ เอาไปอ้อยไฟ แล้วก็มีบางส่วนนะครับที่สามารถ เอาไปเพาะได้นะครับ แต่ว่าหมากที่อยู่ในตานี่ก็เพาะได้นะครับ เพราะว่าเอาไปเพาะเป็นพันธุ์ต่อไปได้นะครับ แต่ว่า อันนี้คือส่วนที่ เคี่ยวออกมา จากเงานะครับบนลำต้น เริ่มแตกนอแตกอย่างแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเอาไปใส่ถุงพอได้เลยนะครับ นี่ แทงนอออกมาแล้วนะครับ เป็นพันธุ์ต่อได้เลยนะครับ ส่วนอยู่ในนี้ก็จะเอาไปไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เดี๋ยวจะทำการจุดให้พี่น้องในเบื้องในช่วงท้ายคลิปครับ นี่ครับจะพิสูจน์ให้พี่น้องในเบื้องนะครับ หลังจากที่ผมบอกว่า มันสามารถที่จะ เป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ สังเกตเบื้องนะครับ จะติดไฟดี อันนี้ขนาดหมากยังไม่แห้งปานใดนะครับ สังเกตมันจะมีน้ำมันออกมานะครับ อันนี้หมากที่ยัง ยังไม่แห้งคักนะครับ ต้องไปตากแดดดีกว่ามันก็จะแห้งดีกว่านี้แล้วก็จุดไฟได้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้ขนาดที่ ยังมีความชื้นอยู่หลายนะครับ ถือว่ายังใส่การได้นะครับนี่คือ สาธิตให้เบิ่งนะครับว่าหมากปาล์มแห้งนะครับ สามารถที่จะเอาไปอ้อยไฟเป็นเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดีนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้หรือว่าหลายคนอาจจะรู้มาก่อนมาโดนแล้ว ก็ถือว่ามาเบิ่งนำกันนะครับ จุดจังซี่แล้วก็วางบนเตานะครับ แล้วก็ใส่ไม้อ้อยเอาถ่านใส่ ก็ถือว่า ใส่งานได้ดีเยี่ยมนะครับ หมากปาล์มตัวนี้นะครับ ผมจะเก็บไว้ เก็บไปต้านึงนะครับเมื่อนี้ เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงนะครับไว้อ้อยไฟ ก็ขอบคุณพี่น้องพ้องฝ่ายสุขุสุขคนครับที่เกียรติเข้ามารับชมรายการ จากช่อง ESAN BANPA Story นะครับเบิ่งคลิปจบแล้ว ฝากคือเก่าละครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำบายดีกับสุขุสุขคนบ่เจ็บบ่จนไปแล้วสวัสดีครับ